ผม QTaymee นะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยและคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวนี้กันกับ oppo Find X3 Pro 5G นะครับ เรียกว่าเป็นเรือธงที่มาสร้างความฮือฮากับแบรนด์ oppo นะฮะ และคลิปนี้จะพูดถึง 5 สิ่งที่ผมชอบสำหรับเจ้า oppo Find X3 Pro 5G ตัวนี้ครับ อันดับแรกเลยที่ชอบก็คือเรื่องของดีไซน์รูปร่างนะครับ ต้องบอกว่าพรีเมียมสวยงามสุดๆ สมกับเป็นเรือธงแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ทำมาด้วยความปราณีตสุดๆ โดยเฉพาะบริเวณกล้องกับฝาหลังที่เรียกว่ารวมกันเป็นแบบเนื้อเดียวเลย ใช้เวลาหลายชั่วโมงมากในการทำออกมาต่อเครื่องนะครับ ก็ทำออกมาได้อย่างปราณีตสวยงามจริงๆนะครับถึงแม้ว่าหน้าตาของกล้องมันจะไปเหมือนกับ1รุ่นมากๆเลยที่ตอนนั้นหลายคนล้อนะครับ แต่ก็เอาเถอะถือว่าข้ามไป ในการจับถือตัวเครื่องเองก็สบายมือมากๆนะครับ เพราะว่ามีความบางรวมไปถึงน้ำหนักเนี่ยเมื่อเทียบกับเรือธงแบรนด์อื่นๆ อยู่ในน้ำหนักที่เรียกว่าเบาเลย 193 กรัมเท่านั้นเองครับ ข้อที่ 2 คือสเปคนั่นเองครับ จัดเต็มล่าสุดเลยกับ Snapdragon 888 นะครับ อัดแรมมาให้ 12 กิก ความจุตัวเครื่อง 256 กิกนะครับ แถมยังสามารถใช้ Dual SIM 5G ได้อีกด้วยครับ ก็เรียกว่าล้ำสุดๆเลยตรงนี้ และมีเรทการกันน้ำกันฝุ่นที่ IP68 อีกด้วย สามารถเล่นเกมต่างๆได้ลื่นหมดเลยนะครับ ใน part ของสเปคก็มั่นใจได้ว่าคุณได้สเปคที่เรียกว่าอัปเดตสุดๆณปัจจุบันเลย ข้อที่ 3 คือเรื่องของจอนั่นเองครับ นอกจาก Samsung แล้วผมก็ให้ Oppo นี่แหละนะฮะ มากับจอ 6.7 นิ้วใหญ่เบิ่มเลยเป็น OLED นะครับ ความละเอียด QHD Plus แล้วก็เป็นจอ 1,000 ล้านสีนะครับ หรือว่า 10 bits Color ฮะ แล้วก็รองรับค่าต่างๆไม่ว่าจะเป็น 100% DCI-P3 นะครับ HDR10 Plus ก็รองรับ ค่า Contrast อยู่ที่ 5 ล้านต่อ 1 นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมี refresh rate ที่ 120 Hz ครับ เรียกว่าไถจอดูฟีดต่างๆ เลื่อนไปเลื่อนมา ลื่น smooth ตาสุดๆ นะครับ แถมคอเกมก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าเขามี Touch Sampling อยู่ที่ 240 Hz ครับ อันนี้ทำให้การเลื่อนต่างๆ หรือการเล่นเกมเนี่ยติดนิ้วมากๆก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าคุณได้สุดยอดหน้าจอครับ ไม่ว่าคุณจะดูหนังเล่นเกมนะครับ จะเป็น Netflix เองจะเป็น YouTube เองนะครับ ก็สามารถรันได้ที่ความละเอียดสูงสุดที่หน้าจอคุณรับได้ รวมไปถึงสามารถแสดงผล HDR ต่างๆ ได้ครบถ้วนด้วย อันนี้ก็เรียกว่ายอดเยี่ยมชอบมากๆเลย ข้อที่ 4 คือกล้องหลักแล้วก็ Ultra Wide นะครับ มีความละเอียดถึง 50 ล้านพิกเซลทำให้การถ่ายรูปทั้ง 2 เลนส์นี้ออกมาสุดยอดคมชัดนะครับ และที่สำคัญที่ผมชอบก็คือ สีเนี่ยค่อนข้างจะตรงกับที่ตาเราเห็นจริงๆเลย ถือว่าเป็นกล้องหลักแล้วก็กล้อง Ultra Wide ระดับแถวหน้าของวงการสมาร์ทโฟนก็ว่าได้นะครับ จะถ่ายตอนกลางวัน หรือถ่ายตอนแสงน้อยกลางคืนเองก็ถ่ายออกมาสวยหมดเลย และสวยยิ่งขึ้นไปอีกถ้าใช้ Night Mode นะครับ และ Night Mode เองก็ไม่ได้ปรับภาพให้เป็นกลางวันด้วย ก็ดูเป็นกลางคืนที่เก็บรายละเอียดได้มากขึ้น และข้อที่ 5 คือชาร์จไวมากนะครับ มากับ SuperVOOC 2.0 ไฟ 65 วัตต์ครับ ลองชาร์จจาก 0% นะครับ เครื่องดับไปเลย แล้วก็เสียบชาร์จเนี่ย จะเห็นเลยว่าตัวเปอร์เซ็นต์วิ่งขึ้นเร็วมากๆนะครับ และเมื่อชาร์จครบ 30 นาทีเนี่ย แบตของผมกลับมาอยู่ที่ 78 แล้วก็เด้งมาที่ 79% นะครับณขณะที่ถ่ายอยู่ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นหนักจริงๆนะครับ โดยเฉพาะใครที่เล่นเกมเนี่ย ก็จะสามารถเติมแบตได้ระหว่างวันโดยที่ใช้เวลาน้อยมากๆเลย และนี่ก็คือ 5 อย่างครับที่ผมชอบในตัวของ Oppo Find X3 Pro 5G ตัวนี้นั่นเอง
คุณผู้ชมชอบอะไรใน Oppo Find X3 Pro 5G ตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมชมอีกคลิปกับ 5 สิ่งที่ผมไม่ชอบในตัว Oppo Find X3 Pro 5G ครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ